พานแดงครับสะพานแดง สมุทรสาครบางขุนเทียน เราเจอเรือแล้วนะซากเรือแล้วก็วัดเก่าแก่ น้องทิพย์จะนำพาไป เดี๋ยวน้องน้องทิพย์พามาที่ไหนเนี่ย ว้าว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  ไปไปไป let's go โอ้เราเดินมาเจอวัดเก่าแก่นะครับผม ซึ่งปิดอยู่ น้องทิพย์ เราเจอวัดเก่าแก่กันนะครับผมเจ้าแม่กวนอิม ที่นี่ ซึ่งยังไม่มีใครมาบุกเบิกนะครับ เป็นวัดเก่านะครับผม